อยากกินส้มตำซื้อมะละกอมา ทุกคน ลูกเนี้ย เอาวันนี้ไปซื้อมะละกอมาจากตลาด มะละกอโล 30 มะละกอแม่ค้าชั่งเป็นโลเลย ลูกเนี้ย 30 ทุกคน แพงไหม มะละกอแพงอะ อยากกินส้มตำจะซื้อมะละกอมาตำส้มตำกินทุกคน แต่มะละกอแพง แต่มะละกอลูกใหญ่ไหมเนี่ย มะละกอลูกเนี้ย 30 บาท แม่ค้าเขาบอกเขาชั่งขายเป็นโล โลละ 20 นะทุกคน มะละกอทำได้หลายอย่าง ตำส้มตำได้ มะละกอดิบผัดไข่ ต้มกินกับปลาร้าก็ได้ มะละกอต้มก็อร่อย มะละกอทำได้หลายอย่างนะทุกคน ลูกใหญ่ไหมเนี่ย ลูกเนี้ย 30 ทุกคน เลยไปซื้อมะละกอมาทุกคน โอ้ มะละกอเขาขายเป็นโลละ แต่ก่อนมะละกอถูก แต่ก่อนมะละกอไม่แพงนะ ลูกละ 2-3 บาท หรือแต่บ้านบางบ้านเขาปลูกไว้กินเองเลย แต่เราของเราเคยปลูกไว้ แต่ว่าต้นมันล้มลงไปแล้ว มะละกอปลูกไม่ค่อยเป็น มะละกอปลูกยาก บางคนปลูกมะละกอเนี่ยกี่ต้นกี่ต้นก็ตายหมด ก็ล้มหมด คนที่ปลูกมะละกอล้ม ต้องไปซื้อ ก็เลยต้องไปซื้อตามสวนและซื้อตามตลาด มะละกอตามบ้านก็มีนะ แต่ไม่ได้มี แต่หลังบ้านเรายังไม่มีลูก ก็เลยไปซื้อมา แต่ก่อนมะละกอถูกมาก เขาให้กินกันฟรีๆเลยก็มีแถวบ้าน แต่ตอนนี้ต้องซื้อกินละมะละกอ ลูกใหญ่ไหมทุกคน มะละกอลูกนี้ใหญ่ไหม 30 บาท แพงไหม